ใช้อยู่ที่หนึ่งช้อนโต๊ะนะครับแบบนี้นะ สักพักหนึ่งเขาจะเริ่มน็อกนะครับแต่ที่แน่มันจะเขาจะไม่อยู่ในกระสวนในกระถางของเราเลยช่วงเย็นจะเป็นช่วงเวลาที่หอยทากนะครับจะออกมาอย่างนี้ แปลกนี่จะเอตัวเลยเห็นไหมนู่นเห็นไหม สวัสดีครับสวัสดีเพื่อนนะครับสวัสดีพี่น้องสมาชิกในกลุ่มเกษตรของเรา วันนี้มาเจอกับนี่เจ้าตัวนี้เลย หลบมุมไหนไปไหนแล้วนู่น เห็นไหม แอบมาหลบมุมอยู่นี่เอง หอยทากนะครับ จะเป็นพวกหอยเจดีย์ก็ได้นะสูตรนี้กำจัดได้หมดนะครับ อันนี้แปลงนี้ต้องบอกไว้ก่อนว่าผมไม่ได้ปล่อยให้ขึ้นนะ ผมตั้งใจนะครับตั้งใจทำเลย ตั้งใจปล่อยให้มีหอยทากขึ้นมาเลย เพราะว่าที่สวนผมมันไม่มีนะครับ แล้วผมตั้งใจทำให้ให้มันมี เพื่อที่จะได้มาทำวิธีการกำจัดให้เพื่อนได้ดูกันนะครับ เห็นไหม ใครกำลังเจออยู่นะครับดูคลิปนี้แล้ว รีบไปทำตามด่วนเลยนะ ไปไปดูวิธีการทำกัน ให้เพื่อนไปเอาตัวนี้มาเลย นี่ ยาแรงนะครับ แต่ก่อนจะใช้นะใช้ให้เป็นนะถ้าใช้ไม่เป็นจะเกิดโทษอย่างมหาศาลนะครับ ใช้ตัวนี้เป็นน้ำยาซักผ้านะ ใช้อยู่ที่หนึ่งช้อนโต๊ะนะครับแบบนี้นะ หนึ่งช้อนโต๊ะแล้วก็เตรียมผสมน้ำละลายก่อนนะ น้ำละลายหนึ่งลิตรนะครับละลายใส่ใน นี่น้ำ โดยส่วนมากที่สวนจะใช้เป็น ขวดน้ำนะครับขวดน้ำขนาดเล็กนะ ทำได้แบบนี้ ก่อนจะนำมาฉีดพ่นนะครับ ถ้าใช้เป็นการฉีดพ่นผักประเภทกินใบ ทางที่ดีอย่าให้ พวกหอยทากพวกนี้ขึ้นมาบนใบนะครับ ควรจะฉีดพ่นในช่วงเย็น นี่ อย่าเอาชุดนี้ไปฉีดพ่นนะครับให้ทำการละลายก่อน อัตราส่วนน้ำอยู่ที่หนึ่งลิตรนะ แบบนี้นะครับ แล้วนำตัวที่เราผสมเมื่อกี้นะครับ นำมาใช้หารอีก หนึ่งช้อนโต๊ะเนาะ แบบนี้ใส่เข้าไป ทีนี้เราจะสามารถนำไปฉีดพ่นได้นะครับ ตัวนี้ยาแรงนะครับในกรณีที่ไม่สามารถ จะควบคุมได้ นำมาใส่กับสเปรย์ฟอกกี้ฉีดพ่นได้เลย นี่เสร็จละ มาผมจะให้ดู ผมจะฉีดให้ดูเลย ว่า จะมีอาการเป็นยังไงบ้างเวลาโดนน้ำยาเข้าไป นี่เห็นไหมทากตัวหนึ่ง นี่ใส่ไปเลย ขอดูนะ ขอดูนะ ชัดไปเลย ไม่เหลือ น้ำมันเยอะเกิน น้ำยังคาเยอะเกิน เห็นไหม เราฉีดแค่นี้นะครับ สักพักหนึ่งเขาจะเริ่มน็อกนะครับแต่ที่แน่มันจะเขาจะไม่อยู่ในกระสวนในกระถางของเราเลยเนาะ เห็นไหมมันไม่ได้ฉีดลงไปเสร็จปุ๊บมันจะน็อกทันที เนาะเพราะฉะนั้นไม่ต้องห่วงเรื่องอันตรายกับต้นพืชของเรานะครับสามารถใช้ได้สบายเลย ป้าเราไปฉีดใส่ต้นพืชกันกับผักกินใบพวกนี้นะครับทำการฉีดพ่นไปเลย นี่ ถ้าเขาขึ้นมาบนใบแล้วก็ฉีดอย่างนี้นะ ทำการฉีดคลุมไปเลยนะครับ ช่วงเวลาในการฉีดพ่นควรฉีดพ่นในช่วงเย็นนะ เพราะว่าช่วงเย็นจะเป็นช่วงเวลาที่หอยทากนะครับจะออกมา มาหาอาหารกินเนาะ ฉีดไป นี่ แต่ถ้าใครไม่อยากจะเจอกับปัญหาหอยทากขึ้นมาข้างบนใบก็ ทำการแหวกตั้งแต่เล็กๆเลยนะ แหวกอย่างนี้ แหวกนี่จะเอตัวแล้วเห็นไหม ดู นู่นเห็นไหม ทำการแหวกนี้แล้วก็ฉีดคลุมนี่ คลุมบริเวณ กระถางนะครับ เขาจะไม่ขึ้นมาเลยเนาะ นี่นะครับ เราผสมในอัตราส่วนที่มันอ่อน เพราะฉะนั้นไม่ต้องห่วงว่าพืชผักของเราจะเสียหายนะครับ ไม่เสียหายแน่นอน แต่ที่แน่หอยทากจะไม่อยู่แน่นอนนะครับ บางตัวที่โดนเต็มๆก็อาจจะน็อกไปเลย แต่บางตัวที่ไม่ไม่โดนเต็มๆก็อาจจะหนีไปนะครับ จะไม่มายุ่งกับสวนของเราเลย ชุดนี้ผักชุดนี้น้องหมามาลง <laughs> ไม่ใช่เลยนะหมา น้องหมามาเล่นเละหมดเลย อ่ะวันนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันเนาะกับวิธีการกำจัดหอยทากนะครับ กับพืชผักกินใบ ใครที่ทำวิธีการไหนไม่ได้ผล วิธีการรุนแรงแบบนี้ ใช้เมื่อไหร่ได้ผลเมื่อนั้นนะครับ แล้วมาเจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะกับวิธีการทำเกษตรในรูปแบบง่ายๆนะครับปลูกผักกินเองดูแลผักเอง ปลอดสารเคมี ถ้าคิดว่าคลิปวันนี้มีประโยชน์ก็อย่าลืมนะครับแชร์ไปด้วยแชร์ไปให้กับเพื่อนเกษตรเรา ที่กำลังเจอปัญหาอยู่ แต่ยังหาวิธีป้องกันหาวิธีรักษาไม่ได้นะครับ นำวิธีการที่ผมแนะนำนี้ไปใช้ได้เลยเนาะ ส่วนเพื่อนที่ถามมาว่าพริกร่วงก่อนสุกแก้ปัญหาอย่างไรดีนะครับ เดี๋ยวมาดูพรุ่งนี้กันพรุ่งนี้เนาะว่า ผมจะมาแนะนำวิธีการเนาะ เพราะว่าที่สวนก็เพิ่งเจอเจอเหมือนกันเพราะว่ากลับบ้านสงกรานต์ไป ประมาณสิบกว่าวันก็ปัญหาลงเลยนะครับ อ่ะแล้วมาเจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้วันนี้ขอตัวลาไปแล้วบ๊ายบายสวัสดีครับ